ไปครับผมหลังจากทิมขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบัดนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไป หาซื้อตะไคร้ซื้อข่าอยู่ร้านเวียดนามก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันจะมีบ่นะครับผมร้านนี้ก็บ่ได้มาโดนเติบแล้วนะครับผม แล้วก็บ่รู้เพราะว่าเขาเปิดบ่หรือเขาปิดนะครับผม แต่ไปเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผม ว่าข่ากับตะไคร้อยู่ร้านเวียดนามร้านนี้สิมีบ่นะครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับผมโอ้ลมคักลมแน่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
อ่า ลมเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล ครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปซื้อ ตะไคร่นะครับผมกลับไปเบิ่งข่าก่อนนะครับผมอยู่ร้านเวียดนาม มันบ่รู้บ่รู้บ่รู้ว่ามันมันจะมีแต่ปกติมันก็มีอยู่นะครับผมแต่ว่า ก็บ่ได้ไปดูแล้วร้านนี้นะ ลมลมลมเจ็บลมปะ ลมโคตรแรงเลยครับ ลมแห้งบักครับ ลำบากคักยามมันลมนี่แหละ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ในร้านเลยเนาะมันลมโพดครับผม คลิปมันสิมีแต่ลมโพดนะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ในร้านเลยครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนพูดเลยเนาะ ครับตรงนี้ ไปครับผมเข้าเบื้องข้างในลงกัน
Rồi cho thì toàn chào một hai gói ạ. Rồi cho cho em
มีอย่างแน่นะ
Ờ, chị cho em đi.
มันมีของไทยมา อัปเดต ป่ะ
Con bao nhiêu chị? Một không chín chị. Bao nhiêu? Một không chín.
นี่หน่อไม้ถุงก็มีนะครับ
Một chấm bao nhiêu? Một chấm không chín.
นี่หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้เวียดนามหน่อไม้บ้านเขาเลย สองร้อยห้าสิบเยน
Từ từ em vào sai rồi.
อันนี้ของไทยด้วยนะ น้ำจิ้มไก่นี่
Một chấm không chín.
น้ำจิ้มไก่เท่าไหร่วะ
Rồi nhá.
น้ำจิ้มไก่หกร้อยป่ะ
Của chị hết tổng một cho em chín trăm bảy mươi em.
อืมหก ร้อยครับผม
Thì lấy chị quất thẳng ra chị đang trong máy nhá.
อู้แพงจ้ะ ของไทย
Ở máy đang bị kẹt đấy, có thể đăng chị em chị lấy hóa đơn không?
มีอย่างนี้ แล้วก็กะทิก็มีนี่กะทิซาวเกาะ อันนี้ปองละสองร้อยเก้าสิบห้าเยน
Chị ơi, chị có tiền giấy thôi, tại vì
มีหลายครับแนวกินบ้านเรา
nhiều chị ạ. Không là máy đang bị kẹt đấy.
ตะไคร้บ่มีเลย มีตะไคร้สดไหม
Xong rồi nhiều đầu.
โอ้อยากกินหมกม่วง
Một trăm nghìn cũng đang nhiều. Tê
หมกม่วงครับผม สามหน่วยนี่ แปดร้อยเก้าสิบเยนครับ
Không, em muốn đặt đặt đơn đặt bảy ra một trăm nghìn.
เขาขายเป็นโล โลละแปดร้อยเก้าสิบเยน
Hết này.
อันนี้บ่มีคนขายด้วยนะครับผม ขายผ่านในวิดีโอคอล
Hơn mười được năm nghìn.
เอ้า
Hết hồ nhá.
บ่มีตะไคร้เลยบ่วะ
Ờ, không tông một.
เอาพริกกัน พริกกระแช่แข็ง ร้อยเก้าสิบห้าเยนครับผม ส่วนมากเป็นแบบแช่แข็งเบิด แล้วก็ข่าก็มี ข่าก็ร้อย ร้อยเก้าสิบห้าเยนครับ
Máy hết tổng là tám trăm ba mươi
อันใดวะ อืมข่าก็ร้อยเก้าสิบห้าเยนสำคัญครับผม เอาข่าแล้วก็บักพริก เอาบ่มีตะไคร้บ่วะ อืม ตะไคร้เป็นตะไคร้แช่แข็ง เอาอยู่บ่วะ นี่ครับผม อันนี้เป็นตะไคร้แช่แข็ง เดี๋ยวนี้ก็ไปเบิ่งร้านใหม่เอา ถ้า ถ้าได้ไป ทุเรียนก็มีเด้ แต่เป็นทุเรียนแช่แข็งเหมือนกัน อือหือ นี่ครับผม อันนี้บ่มีคนขายนะครับ ขายผ่านอัน ผ่านไอ้เขาเอิ้นอิหยังก็ ระบบไอ้ ระบบซูม วิดีโอคอล เอ้ายาสีฟัน คอลเกต มีอิหยังกินบ่นี่ หิวน้ำแท้ อันนี้ข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่น อือหือหือ บ่มีตะไคร้สดเลยวะ อยากได้ตะไคร้สดนี่เลยนะครับ บ่มีเลย อืม บักม่วงนะ อันนี้อิหยัง อันนี้ขิง โอ้ อันนี้เน่าแล้วบักม่วง อันนี้ครึ่งกิโล เอาห่วงก็ได้วะนี่จะเป็นห่วงมันหรือเปล่า บ่เอาหรอก แต่บ่มีตะไคร้ปะหัวปีก็มีเด้หัวปีสดๆเลย อืม มีซุอย่างครับ ว่าแต่เรามีเงินซื้อเขาซุมื้อนี้นะ สะดวกสบาย แนวอยู่แนวกิน บ่คือสมัยแต่กี้เดะ สมัยแต่กี้เขาเจ้าได้ส่งมาให้กันเอา ลูกชิ้นก็มี อันนี้เนี่ยปลาตองกายเนี่ย นี่เนี่ยปลาตองกายซื้อไปรอบที่แล้วแซ่บอยู่ เอาไปลาบกินแซ่บอยู่ครับผม เอากันนะวะ ถ้าจะกินลาบปลาตองกาย เอามันเผา มันเผาโลละสามร้อยห้าสิบ เอามันเผาจากโลกัน เอาไว้บ่วะ คือหัวใหญ่แท้ไม่เอาหรอก ปืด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  ผงชูรสอิหยังก็มีเบิดครับผม เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้แหละวะผมก็เลย ตั้งใจมาซื้อตะไคร้ครับตะไคร้บ่มี ได้แต่ข่าบักพริกแล้วก็ปลาตองกาย เดี๋ยวมาเบิ่งกันสิเป็นจักบาทครับ เฮ้ยซื้อไปเซ็น เบิ่งนะครับจ่ายเงินแบบบ่มีคนเนี่ยนะ ฮัลโหล เจ็ดร้อย นะครับผมจ่ายเงินเข้าไปเลย บ่มีคนขายเลย นี่ใบเสร็จนะ แล้วก็เงินทอนนะครับผม เป็นไง ทันสมัยวะ ไฮเทควะครับผมซื้อของแบบว่ามีคนขาย นี่เรียบร้อยครับ ได้สำนี่ละสามอย่าง เบิดไปเจ็ดร้อยแปดสิบเยนครับผม ไปไปนะกลับบ้านครับ เสียเงินแล้วกลับบ้านได้ครับผมบัดนะ ไป ลมคักลมแน่ อ่า ไปครับผมมาเลยกลับบ้านครับเสียเงินแล้วกลับบ้านได้ <laughs> หมดไปเจ็ดร้อยแปดสิบเยนครับผมซื้อของสามอย่าง ได้อันได้คาได้บักพริกแล้วก็ได้อัน เนื้อปลาตองกายนะครับผม โอ้เป็นไง วิธีระบบการขายของบ้านเขาครับผมเพราะว่าร้านนี้มันจะบ่ค่อยมีพนักงานมาเพราะถ้าบ่มีพนักงานกะเขาก็สแกนของเอาเองนะครับผม สแกนของเองจ่ายเงินเองครับผมมันก็มีเครื่องทอนเงินอย่างให้เขาเพราะว่าเขานั่งเฝ้าอยู่หน้าหน้าจอคอมอยู่ไอ้ อยู่ร้านไงเขาอีแล้วอันนี้มันเป็นแค่ร้านย่อยเขาซื้อนะครับผมเวลามาซื้อของสมัครก็ติ๊กเองเฮ็ดเองสิแหละนะครับผมเนี่ย บางทีเขาก็ เขาก็จะ วิดีโอคอลมานะครับผม กระด้าเขาเฮ็ดบ่ได้อีหยังสิเขาก็สิบอกนะครับผม เป็นไงล้ำบ่ครับผมวิธีการ ซื้อของอยู่ญี่ปุ่นครับวันนี้ร้านเป็นร้านเวียดนามเด้นะครับผม โคตรล้ำ <laughs> เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิป โอ้ได้สองคลิปเลยมั้งนะครับผมคลิปแรกก็ไปทิมขยะเนาะคลิปสองก็มาซื้อของร้านเวียดนามนะครับผมได้สามอย่าง นะครับผมตามที่พี่น้องได้เห็นกันนั่นแหละนะครับผม สำหรับเนาะสำหรับผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้นะครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามให้นำแน่นะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายก็ได้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปอีกอย่างจิ้วใส่อีกอะ กดติดตามไว้นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวอยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับกลับบ้านก่อนครับ โอ้หลุม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ